นาย คนเฒ่าบอกว่าพวกสูบ้าตี
ฮะ
พวกสูบ้าตี วันนี้เราจะไปไหนครับเนี่ย ฝนตกเนี่ย
นี่เราจะวันนี้เราจะฝ่า เราจะฝ่าฝน
<laughs>
ไปเที่ยวไปนี่ไปดูน้ำป่าครับวันนี้
ไปดูน้ำป่าไหลหลาก <laughs> ไหวไหม โอ้โหเจ้ายก เฮ้ อันนี้แค่เริ่ม
เครื่องมันดับไปเฉย
จริงๆ
หลุมใหญ่พี่หลุมใหญ่
หลุมยังลึกอ่ะ นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ โอ้ ดูหมอกครับหมอกโอ้โหหมอกสวยงามมากเอามาเดี๋ยวเขาฝ่ามันไปแล้ว
เท่าไร เท่าไร
โอ้โห อันนี้เริ่มเพิ่งเริ่ม
อันนี้เพิ่งเริ่ม
จริง
โอ้
ๆเป็นไร
โอเค
โอ้โห เธอล้มมาเจ็บเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โหร้อนร้อนรัก เราค่อยไปนะครับบอกเขาไว้ก่อนนะครับ เยอะลื่นลื่น
วางคนเด้อ
โอ้โหเกือบ คนเฒ่าบอกว่าพวกสูบ้าตี
ฮะ
พวกสูบ้าตี โอ้ โอ้ เด็กตามตามตัว ที่ที่ บุกบั่นมานาน ถือว่าเป็นบททดสอบ
มีลุงมีลุงให้ให้กำลังใจด้วย
พวกสูบ้ากันตี พวกสูเป็นบ้าบ่ ลุงบอก
ยอด
เขามีแต่นอนอยู่บ้านกัน
ลุงลุงให้ ลุงให้ให้คำอวยพรด้วย
พวกสูบ้ากันตี นี่ตากล้องตากล้องตั้งกล้องแล้วครับ
ยอดครับ
อันนี้แก๊ง เฮ้ยไม่ใช่เอนดูโร
ชิวๆวันนี้ไม่ชิวๆขอเปลี่ยนบรรยากาศครับมาเจอฝนวันนี้
เฮ้ย เราต้องทำสติกเกอร์เราแล้วมั้งเนี่ย
ชิวๆ
ทำเสื้อวินเทจไหมล่ะ
เอาดิ
เสื้อวินเทจราขาด
โอ้โห วันเดียว
เอาแล้ว รองเท้าก็ลื่นไหม จริงๆอ่ะรองเท้าเอาอยู่เนี่ยลื่นนะ เออเลย
ชิดซ้ายชิดซ้ายเออไหนวะทางไหนวะทางซ้ายทางซ้าย
เนี่ยเข้าป่าก่อน
มาเลยซ้ายเลย แจ๋ว ไปเลยชิดซ้ายไปเรื่อยๆ เออระวังล้มระวัง ลงเข็นลงเข็นนี่โอ้โหโหดนะวะ ไปได้เฉย เอาโอ้ยคันให้พี่คัน คันนี้ขึ้นดอยบ่อย ไปข้างหลังช่างมันใช่ไหม แค่ทางนี่ อย่าให้ล้มพอ นี่ เมื่อกี้ที่เข็นขึ้นอ่ะ รถไม่มีแรงขึ้น
ลืมใส่เกียร์
โอ้สายแล้ว
เฮ้ยใส่แล้วดีกว่า
ไป
เรื่องเกียร์หลุดปะ
ไม่ไหวลงละ
เฮ้ยเกียร์หลุดเหรอวะ
ตอนนี้มาถึง ยอดเขา เขาอะไรไม่รู้ ลมแรงมากแล้วก็บรรยากาศดี ตอนนี้น่าจะไปต่อไม่ได้แล้ว พอดีรถ หนึ่งคันมีปัญหา น่าจะลูกสูบทะลุ <laughs> ซูเมอร์ผู้ชิดยังอยู่ ดูหมอกดูหมอก โอ้โห กูโน่ไปภูทับเบิก
เดี๋ยวไปเอาวีโอขึ้นมาพิชิตบ้างนะ
<laughs> เนินก็ไม่เนินก็ไม่สูงเท่าไหร่นะเมื่อกี้
จริงนี่กลัวเขาพลิกอีก เป็นไงดู before after
after เนี่ยเข้าพิษเข้าพิษ อย่าเลยครับอย่าเลยครับอย่าเลย ไม่ไหวแล้ว มาอยู่เลย รถพังหนึ่งคัน พีอ่ะ ไม่ต้องปล่อยมือนะ
เอาอีกเลยโอ้
ปล่อยมือสองนิ้วอ่ะ ยากอยู่คนเดียวนี่แหละ
เล่นกับหอยมอสดีกว่า